มื้อนี้มาแนะนำพี่น้องในการดูแอปลมด้วยตนเองด้วยแอป วินดี้ ดอท คอม ดูง่ายๆด้วยตนเองเลย ผ่าน Google นะโดยที่เราบ่ต้องโหลดแอปอิหยังทั้งสิ้นเราสิค้นหาใน Google นี่เข้ามา Google พิมพ์เข้าไปเลย จึงเข้าไปนี่ กดพิมพ์ค้นหา พิมพ์ภาษาไทยก็ได้คำว่าแอป วินดี้ ดอท คอม บ่ต้องพิมพ์ภาษาอังกฤษ พิมพ์ภาษาไทยแอป วินดี้ ดอท คอม พิมพ์เข้าไปแล้วกดค้นหา นี่ หน้าตาเธอสิขึ้นมาลักษณะแบบนี้เฮาก็เลื่อนหาบ่ต้องไปโหลดแอปเด้อเลื่อนเลื่อนเลื่อนโทรศัพท์เฮาขึ้นไปเรื่อยๆหาคำว่าแผนที่ลม นี่เลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆเลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆเลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆอ่าเตือนสภาพอากาศนี่มันเป็นภาษาฝรั่งบ่ต้องไปเบิ่งมัน นี่เรดาร์สภาพอากาศอันนี้ก็บ่ต้องไปสนใจเฮาสิเบิ่งลมแล่นบ่าวอย่างเดียวบ่ได้เกี่ยวกับฟ้ากับฝนนี่เลื่อนขึ้นมาเนี่ยมันสิพ้อแผนที่ลม and สภาพอากาศ นี่เฮาต้องการหม้องนี้ นี่หม้องนี้คือเป้าหมายกดเข้าไปเลยบาดนี้นี่ กดเข้าไปเลยปึ๊บเข้าไป หน้าตาก็สิเป็นลักษณะแบบนี้ <coughs> นี่ โอ้ยถืออากาศเย็นหอบหืดขึ้น หน้าตาเธอออกมาสิเป็นลักษณะแบบนี้นี่เฮาก็สามารถใช้มือนี่ตีงะหน้าจอโทรศัพท์ของเฮานี่ออก แล้วก็ซูมเลื่อนหาตำแหน่งที่อยู่ของเฮาว่าเฮาอยู่หม้องใดอ่าอยู่หม้องใดให้สังเกตดีๆเด้อพี่น้องเด้อลมที่มานี่เฮาสามารถเบิ่งได้ว่าลมมันมาตั้งแต่ไสแหน่ <coughs> นี่จะเห็นว่าลมมันมาพี่แล่นอ้อมภูเขาเหล่ากา สีเขียวๆนั่นคือภูเขาหยังประมาณส่ำนี้นะมาแต่ทางพู้นน่ะต่างประเทศพู้นเบิ่งบาดนี้ว่า เป็นหยังจังหวัดอุบลนี่อ่าเดี๋ยวมาเบิ่งความเข้าใจซะก่อนว่า จังหวัดอุบลนี่เป็นหยังมันจั่งลมดีกว่าหมู่อ่าให้พี่น้องสังเกต ไอ้สีเขียวๆใต้อุบลราชธานีลงมานี่ นี่เห็นบ่นี่นี่ มันจะเป็นภูเขาเลยนี่เห็นบ่นี่อยู่แถวๆประเทศเวียดนามประเทศไอ้เขมรนี่ มันสิเป็นภูเขาอยู่แถวๆนี่นี่ นี่ มันเป็นภูเขาเปรียบเสมือนเขื่อนคือจั่งเราเฮ็ดปล่องลีจั่งซี้นะนี่ทางนี้ จังหวัดอุบลนี่มันสิเป็นปล่องบ่มีภูเขา เป็นหม้องโล่งๆแหน่จากอุบลไปหาอ่านี่ไปหาท่าแขกนี่เลยท่าแขกขึ้นไปบาดนี้ก็สิเป็นภูเขาเด้บาดนี้นี่ อุบลนี่สิเป็นปล่องคือจั่งเราใส่ลีจั่งซี้นะนี่ลมมันสิมาโตนเข้าปล่องนี่ล่ะ จังหวัดอุบลก็เลยลมดีกว่าหมู่ซั้นเด้อ่า นี่แล่นหัวส่องสาบลาบสาบลาบเข้ามานี่ว่ามันหัวหมูปลาลูกคอก คือจั่งหัวหม่อนนี่บ่แม่นดาวตกบ่แม่นดาวหางเด้นั่นบ่แม่นอุกกาบาต ตัวนี้คือเขาเฮ็ดให้เบิ่งว่านี่คือกระแสของลมจั่งซี้นะ ให้สังเกตพื้นที่สีเขียวคือลมแรง นี่พื้นที่สีเขียวลมแรง พื้นที่สีฟ้าคือลมอ่อน เราก็สามารถเบิ่งสีอยู่นี่คือกันกับตารางลมได้จั่งซี้นะ หลังจากเราเข้ามาหาหม่องนี้แล้วบาดนี้ เราก็สามารถใช้โทรศัพท์นี่เลื่อนหาตำแหน่งที่เราอยู่ได้ นี่เลื่อนหาตำแหน่งที่เราอยู่ได้ว่าเราอยู่หม้องใด เราเอามือตีโทรศัพท์ออกแล้วก็วาง ตีโทรศัพท์ออกแล้วก็วาง มันสิขึ้นพื้นที่ให้ให้เราหาแล้วเราก็จั่งเลื่อนหาตำแหน่งที่เราอยู่จั่งซี้นะ ว่าหม้องเราอยู่นี่มีพื้นที่สีเขียวบ่ของแต่ละมื้อ อ่า นี่ ตอนนี้กำลังซูมหาให้เบิ่งนี่ เลื่อนหาให้เบิ่งว่าผู้ใดอยู่จังหวัดใด ให้สังเกตให้ดีว่าพื้นที่สีเขียวคือลมแรง พื้นที่สีฟ้าคือลมอ่อน บาดที่นี่ถ้าพี่น้องอยากรู้มื้อ มื้อต่อๆไปเห็นเครื่องหมายอยู่ตารางเครื่องหมายสามเหลี่ยมบ่ ตัวนั้นคือเครื่องหมายเปิดปิดของวันที่ เราไปเปิดปั๊บกดจิ้มเข้าไป ตารางของวันที่วันจันทร์ที่ยี่สิบเอ็ดมันจะค่อยๆเลื่อนไปเลื่อนไปเรื่อยๆ อ่า เราสามารถหุบหน้าจอโทรศัพท์ของเราเข้า แล้วก็เบิ่งพื้นที่ของเราว่าแต่ละมื้อมันจะมีพื้นที่สีเขียวบ่ นี่คือวิธีการเบิ่งเด้อ นี่เราก็เลื่อนเข้ามาแล้วก็เบิ่งลม วันที่ยี่สิบแปดนี่ลมสิอ่อนเด้นี่ วันที่ยี่สิบแปดลมสิอ่อน เหลือแต่จังหวัดอุบลราชธานี นี่วันที่ยี่สิบเก้านี่สิเหลือแต่อุบลราชธานีแถวๆโซนขึ้นไปน้อยเดียวเท่านั้น อุบลนี่ยังมีเต็มที่อยู่ แต่หม้องอื่นนั่นก็สิน้อยลงน้อยลงไปเรื่อยๆ เห็นบ่ ให้สังเกตวันที่ วันที่สามสิบ พื้นที่สีเขียวหายไปเลย คือลมเขียวเบิดไป อุบลนี่ยังเหลือลมฟ้าอยู่วันที่สามสิบ สังเกตวันที่สามสิบ สามสิบเอ็ดบาดนี่สีเขียวเบิด เบิ่งกระแสของลมบาดนี่มันสิเป็นลมหมุนลมหันไปทั่วทีปทั่วแดนได้บาดเห็นบ่ นี่มันสิเป็นลักษณะแบบนี้ ลมหมุนลมวนลมคอย ลมบ่มีทิศมีทาง เป็นลมร้อนจั่งซี้นะ พื้นที่สีเขียวก็หายไป ซูมเข้ามาบาดนี้ เฮาดึงหน้าจอโทรศัพท์เข้ามา เบิ่งเอาบาดนี้ ผู้ใดอยู่ในพื้นที่ใด นี่ซูมให้มันเห็นชัดๆว่าวันที่หนึ่ง พื้นที่สีเขียวนี่เหลือแต่อยู่ในทะเลพุ่นบาดนี้ ผู้ใดอยากแล่นว่าวช่วงนี้ก็เหมาเรือประมงบ่ได้ไปแล่นอยู่กลางทะเลพุ่น <laughs> เออ รออีกสักก่อนบาดนี้ เบิ่งวันที่เคลื่อนไปเรื่อยๆ เคลื่อนไปเรื่อยๆ จั่งซี้นะ เราสามารถใช้มือแตะเลื่อนวันที่ได้เร็วกว่านี้ก็ได้นะ แต่ว่าตัวนี้ปล่อยให้มันไหลไปเรื่อยๆซะก่อน เบิ่งไปว่าลมสิมาอีกมื้อใดบาดนี้ นี่ เบิ่งบาดนี้ ตอนนี้กำลังฮอดวันที่สาม อ่า มื้อนี้ฮอดวันที่สามแล้ววันที่สามนี่เริ่มสิมาอีกแล้วบาดนี้นี่เริ่มสิมีสีเขียวแผ่เข้ามาอีกแล้วบ่นั่นอุบลราชธานีเอาก่อนหมู่อีกแล้วแล่นก่อนหมู่อีกคือเก่าคือหลัง <laughs> ได้เปรียบหมู่อ่าอุบลราชธานีแล่นก่อนหมู่อีกแล้ว วันที่สี่ลมมาอีกวันที่สี่สีเขียวปื้อเลยนั่นเฮาก็ซูมหาพื้นที่ของเฮาลักษณะแบบนี้ละเออ <coughs> นี่เอาอยู่ในพื้นที่ใดก็ซูมหาซูมหาเอาเลื่อนหน้าจอโทรศัพท์หาเอาวันที่นี่เราสามารถเลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้โดยการใช้มือเลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้นะจังซี่นะตัวนี้คือปล่อยให้มันไปเรื่อยๆเบิ่งว่ามันสิเป็นลักษณะแบบใดนี่ถ้าถ้าเราบ่เฮ็ดหยังมันมันก็สิค่อยหมุนค่อยเลื่อนไปลักษณะเรื่อยๆแบบนี้ล่ะเบิ่งซูมเบิ่งพื้นที่ของตัวเองอ่าว่ามีกระแสลมบ่เตรียมการสิได้แล่นว่าวบ่ประมาณนี้นะตัวนี้ฮอดวันศุกร์ที่เจ็ดอ่าวันศุกร์ที่เจ็ดลมก็เริ่มสิอ่อนลงนี่วันที่แปดนี่ลมอ่อนลงแล้วเด้บาดนี้พื้นที่สีเขียวบ่ค่อยมีประเทศไทยอ่ามีแต่ความร้อนสิเผาหัวแล้วบาดวันที่เก้าเป็นจั่งใดใกล้ฮอดวันที่เก้าอ่าวันที่เก้ารอเบิ่งนั่นวันที่เก้าลมเริ่มสิมาอีกจังได๋บาดนี้นั่นวันที่เก้ามีมาแน่หน่อยหนึ่งอุบลราชธานีเอาก่อนหมู่คือเก่าคือหลัง <laughs> วันที่สิบเป็นจั่งใดบาดนี้วันที่สิบเป็นวันสุดท้ายอ่าเริ่มสิมาอีกวันที่สิบแสดงว่าอ่าต้นเดือนกุมภาพันธ์นี่สิมีเฮอยู่ตลอดนะนะฮอดวันที่สิบวันที่สิบนี่เป็นมื้อสุดท้ายวันที่สิบเป็นมื้อสุดท้ายแล้วของของแอปจังซี่นะเฮาก็ซูมกลับเข้ามาคือเก่าแล้วก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนวันที่กลับมาหม้องเก่านี่คือลักษณะการเบิ่งลมให้พี่น้องเบิ่งด้วยตนเองว่าอยู่ในพื้นที่ใดให้เบิ่งลักษณะแบบนี้พิมพ์หาแอป วินดี้ ดอท คอม เลื่อนหาแบบนี้ล่ะบ่ต้องโหลดแอปเด้อเข้าไป Google แล้วก็หาเอาเลยเลื่อนมาหาคำว่าแผนที่ลม and สภาพอากาศกดเข้าไปแล้วก็เลื่อนหาแบบนี้ล่ะเบิ่งพื้นที่ของตัวเองจังซี่นะตัวนี้ก็เป็นวิธีการเบิ่งลมอีกแบบหนึ่งผ่านแอปแล้วก็ดูพื้นที่ได้กว้างขวางเฮาอยู่พื้นที่ใดเฮาก็ซูมหาพื้นที่ที่เฮาอยู่เอาเองจังซี่นะนี่เป็นแบบนี้ล่ะใช้มือนี่ตีออกงะออกหน้าจอโทรศัพท์แล้วก็เลื่อนหางะออกแล้วก็วางงะออกแล้วก็วางมันก็สิขึ้นปรากฏพื้นที่ที่เฮาอยู่เองจังซี่นะเฮาก็เลื่อนหาไปเรื่อยๆว่ามันอยู่โซนใดโซนใดจังซี่นะนี่อีสานอีสานเหนืออุดรขอนแก่นสกลนครอุดรขอนแก่นพุ่นก็มันเป็นจั่งใดดอกลมมันบ่ค่อยดีแถวๆพุ่นน่ะนะนี่มันสิเป็นลักษณะแบบนี้ล่ะ ตัวนี้เป็นเทคนิคการเบิ่งลมเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากเบิ่งแบบนี้ อยากรู้ว่าพื้นที่มีลมบ่กะไปหาเบิ่งกันเอาเอง คลิปนี้ก็สั้นๆ มาแนะนำวิธีการเบิ่งลมแบบนี้ล่ะ ตอนนี้ลมเออใกล้สิอ่อนแล้ว ตีสี่ใกล้สิตีห้าได้ฟ้าวไปเรียนบ่าวจะเข้าก่อน <laughs> ลมนรกเบิดแล้วเหลือแต่ลมเขียวมื้อนี้ <laughs> ปล่อยได้เบิดมื้อ ก่อนสิอำลาจากกันไปขอเพิ่มเติมนิดนึงสำหรับคนที่จะเบิ่งลมได้จะต้องมีเน็ตในโทรศัพท์เด้อพี่น้องเด้อถ้าบ่มีอินเทอร์เน็ตนี่ฆ่าให้ตายมันก็เบิ่งบ่ได้เลย <laughs>